ถึงแล้วครับตอนนี้ ตึกเวิร์กพอยต์ครับปทุมธานี วันนี้พาอุ๋งอิงกับพ่อโจมารายการ ก็มาดีครับนะครับ แต่ว่าพี่หมอนอิง ขึ้นตึกบ่ได้ครับตอนนี้
ไม่ต้อง ATK ค่ะวันนี้วันนี้ไม่ต้อง
หมอน
ATK จ้ะ
เจอพี่ตั๊กแล้วก็
เดี๋ยวเราเอาไป
อ้าว
เอายืนอยู่ข้างอุ๋งอิงหน่อยเอาใหม่ชี้หน้าใหม่ดู
พ่อโจมาเจอคนดังมากมายดีใจมากโอ้โหพ่อโจ
ชี้หน้าใหม่ อุ้ยเข็ดยับบังเอาไหม
หลานนั่งเป็นชั่วโมงเหรออยู่นี่เนี่ย
ฮะโอ้น่าสงสารจังเลยนั่งเป็นชั่วโมง
อ่ะมาเดียวนะ
ครับผู้ใด
มาเดียว
เอาอีกแล้ว
นี่
ประสานงานยังบ่รู้เรื่อง
อุตส่าห์แต่งตัวงามๆมากนี่เห็นบ่
ว่ามันเขาหลงตี เขาหลงตีหนาบ่คือเก่า
เราก็จะไปรายการก็คือรายการ
ก็มาเลยค่ะ
ก็มาดีครับ
ก็มาดีครับก็มาดีครับ
มาใจมา
ก็มาดีครับก็มาดีครับ ก็มาดีครับป้าเรียบผู้พูดจะวะ เราก็จะไป แยงดัง แยงจมูกนะครับ
หนูพี่ขออันที่อยู่ในโทรศัพท์เมื่อกี้หนูส่งไลน์มาให้พี่ก็ได้ลูก
เอาบัตรมาเลย
พี่หนูเมื่อกี้หนูส่งมาให้พี่ก็ได้ลูก
บัตร
บัตรตัวเองไง
ไม่มี
หนูมาตรวจ ATK เลยลูกที่ลานจอดรถจ้า
จารุวัฒน์
เสา
แจ้งชื่อให้พี่ด้วย
เลขเหรอวะพี่เพิ่งรู้เนี่ย
ก็นี่ไงจะเอาแจ้งให้พี่เขา
โอเค
ก็เลยบอกให้เอาบัตรมา
อยากกินอาหาร แกงหน่อไม้ไหมผัดหน่อไม้ไหม
สั่งแก๊ป
สั่งแก๊ปมา
แมนแมนแมน
พี่โจตรวจหรือยังคะพี่โจสวัสดีนะคะพี่โจไปตรวจพี่โจชื่อยมนินจ้ะ
ยมมันครับ
ไอ้หนูพี่คืนนี้ลูกแล้วเมื่อกี้หนูเราเจอไลน์กันยังลูกหนูเจอพี่ยัง
พี่วันอิงส่งไปแล้ว
มีแรงครับพอกันอยู่หมอที่สองครับ เดี๋ยวขออนุญาตตามดังระหว่างนะครับ
ทางดังอยู่แล้ว
แล้วก็อันนี้เดี๋ยวพี่จา
ครับโอเคครับ
ผม
อ๋อ
น้อง
เดี๋ยวเราตรวจ
น้องทานข้าวมาหรือยังครับ
กินมาแล้วจ้ะแต่ว่าก็หิวอีก
ตอนนี้แม่หน่อยอยู่ไหนครับแม่หน่อย
แม่หน่อยนอนอยู่จ้ะ
นอนอยู่ไหนครับ
นอนอยู่ข้างเวิร์กพอยต์
อ๋อ อยู่ข้างฟ้ากล้วยรอนี่บ่
อ่ะมาเที่ยวน่ะ
ตามอยู่เนาะ
โอ้โห บริบูรณ์นี่ FC ค่ะ
ตักไปนะเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ใช่
จารุวัฒน์
คุณจารุวัฒน์เชิญตรวจได้เลยค่ะ
โอเคครับ
วันนี้มีงานกันที่ไหน
หมอชิดสอง
เนี่ยดัง
ก็คือมีงานกันทุกวันเลยเนาะ
วันเลยครับ ไม่มีแค่เดินทางใช่ไหมไปสาม
ตาแดงกันหมดเลยอ่ะตามาตอนเช้า
ได้นอนอยู่2-3 ชั่วโมง
ใช่ไหม
สูตรเพิ่นถามมาสูตรนี้เพิ่นใส่คือบอ
ไหนสุด
นี่สูตรเพิ่นใส่อยู่นี่
นี่แหละเบย
อันนี้เราได้ตรวจกันครบ4 คนแล้ว ตอนนี้แก๊งเราได้ตรวจครบ4 คนแล้วใช่ไหมคะ
ครบแล้วครับ
ผลแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราตรวจ ATK กัน
แต่ว่ากินก๋วยเตี๋ยวเรือ
แต่งหน้าทำผมกัน
กินก๋วยเตี๋ยวเรือเปื่อนเลย
เด็กหน่อยคือเก่า
เลยเด็กน้อย เจ้าบะหะนั่นไหลบ้างแค่เพียง
ก๋วยเตี๋ยวเรือกันยังว่าน้ำมันไหลเฉียว
ผมมันเลื่อมันไหล
อ้วน เรียมันโครงเคลง
ไม่คุยกับอามาเดี่ยวหนึ่งวัน
แม่นแล้ว
อีกแล้ว
อุ้ยไม่สิหายนะ
<laughs>
เออมาหยอก
อ้อนอ้อนเดี๋ยวพี่พา
รอให้ทั่วลงเขาดีดีทำทาแบบสางเลียงสางเล่า ทั้งสองคน นอนแล้วจ้า
เนี่ยที่อยู่ตรงสวอปเนี่ยจากสวอปเดี๋ยวพี่รอ
คุณตั๊กบริบูรณ์เป็น FC เราเลยนะ
รายการนี้เรายังไม่เคยมานะคะ เป็นครั้งแรกของพวกเราทั้ง 4 คนเลย
FC
ครั้งที่แล้วเราไปก็คือรายการก่อนบ่ายไม่เหมือนกัน
เออ
เล่นทั้งหมด 4 ฉาก
แต่คนละศัตรูวันนี้สี่ฉากใช่ไหม
4 เรื่อง
โจเป็น
เอาชุดมาเหรอคะ
หืม
ไม่ได้เตรียมชุด
ก็ชุดมาแล้ว
ออนไลน์
เหรอ
นักร้องซูเปอร์สตาร์
งามบอก
คนมาเบิดสวนเหรอ
เอาพรุ่งนี้เราไปรายการอะไรนะ
รายการอย่าง21
พี่เลื่อนมาเหรอคะ
พรุ่งนี้
ไม่มีรายการ
มี
มี
มีแต่ไม่ได้บอกหนู
นั่นงานเนี่ยเป็นคนหูสุดท้ายตลอด
20 21
รายการยังจับ
20 20 21 22ไป23ไปไล่
23ไลฟ์รู้
เอา20นั่นเหรอ
ตามผู้จัดการแล้ว
อืม
ผู้จัดการว่ายังไงคะ
สวัสดีค่ะตูนมา น้องเอลตูนชื่ออะไรนะชื่อหนูยาวๆลูกเดี๋ยวนะหนูชื่ออะไรชื่อจริง อ่ะ แม่ยาวจริงว่าอภัสนัน
พอจู
สนันนามวงศา
จ้า
อยากนั่งสกุลให้เขาเรียบร้อย
ไปลูกไป
ซื้อเพิ่นยาวโพดพอสิเปลี่ยนให้
ไม่อยากให้ข่อยงาม
ใหญ่ข่อยงามเด้อสิ
ทำไมคันเขียววะ
โอ้ยพ่อเขาแย่งกล่องใช้อยู่ดอก พ่อเขาแย่งกล่องใช้อยู่ดอก
เพิ่นว่าพอเพิ่นไทยแต่ผู้สาวอะ อย่างเงี้ยว่าสิโทรหาแม่นุชอ่ะ
พูดแล้วตอนนี้ล่ะ
โอ้ยแม่นอนแล้วไม่แม่นอนแล้ว
พูดเลย
แม่นอน
โทรเลยว่าฉัน ตายตายตาย
แม่นอนแล้ว แม่นอนแล้ว
เสียง
แม่นอนแล้วแม่นอนแล้ว อย่า
นุชพิง
อุ้ย
N U
แม่นอน
แต่นะพิมพ์แล้วมือหน่อย
ว้า
พ่อโจ แม่นพี่สาว
นี่แหละมาเดียวบ๊อบ อ๋อครับขอบคุณครับ
แต่หญิงเราไปแต่งหน้ากันไป
ตูนเดี๋ยวพี่พา พี่เขาไปก่อนนะเดี๋ยวหนูตามไปแต่ตูนจอดที่เดิมนะอันนี้แขกรับเชิญเช้าเรา พี่โจกับน้อง
ถ่ายด้วยกันใช่ไหม
ถ่ายด้วยกัน
ที่ว่าตูนใช่ไหม
น้องเอลตูน
อ๋อน้องตูนที่ว่ามีกับพี่โจด้วยนะ
พ่อโจ
พ่อโจตูน
ไอ้นี่จะพ่อโจเลย
บทไม่อ่านนะแต่ว่ารู้ว่าอ่านบทอีกแล้ว
แง่
ไม่ไปอ่านเจอว่ามีชื่อน้องตูนไงก็เรียกว่าคนสวยไง
ไม่
เดี๋ยวน้องตูนไปเจอกันในรายการนะ
ไม่ต้องแล้วค่ะพ่อ
ไปเลย
เรากลับเลย
ลาพักกลับดิ ลาพักกลับดิ จังบอสวันนี้
เอามาจากสุดเนี่ยของอุ๋งอิงสอง
สามค่ะ
นี่ก็จะเอาไปสองพอ
เผื่อเลือก
แปลกใจเลยอ่ะมาเดียว นี่กูไปซ่อน
รู้แล้วแม่นุชรู้ย้อนไผ่เห็นมั้
ดูแล้ว ดูแล้ว โอ้
แล้วก็ได้ซอกับบอกตามความจริง
ผลตรวจ ATK ทั้ง 4 คน
เป็น negative จ้ะ
negative sum game
อ่ะไม่เดี๋ยวแม่ขนชุด
มีเด็กมาขนให้วันนี้
เขาจะมาร่วมรายการกับเรา
บอเลน
มาแล้ว
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากมากที่มา
สวัสดีครับนาน
ขอบคุณมากมากนะ ผมเอาเข้ามาแล้วนะทุกคนนะฮะแล้วบอกเลยว่า ต้องขอบคุณนะไม่รู้ว่าเมื่อคืนเราไปเล่นที่ไหนลูก
เมื่อคืนน้องท่าบ่อน้องคายแต่ก็เดินทางไง
ต้องขอบคุณมาก
เดินทางจากท่าบ่อน้องคายมานี่
ก็ยังบอกทีมงานบอกโอ้โหเพราะว่าตอนนี้พร้อมโจเปิดวงแล้ว ครับแล้วมันก็เดินสายอีสานก็เกรงใจก็ขอบคุณมากๆเลย
ครับ เราก็ต้องขอบคุณรายการด้วย เดี๋ยว
อยากให้มาอยากให้มา
สนุกในรายการ
แฟนรอ
ขออนุญาตไป
ดูไหมลูก
นำชุดขึ้นไปก่อนนะครับ
กลัวมีเด็กมาขนให้
คลิปนี้นะครับฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้ครับ กำลังเดินขึ้นตึกครับเดี๋ยวผมจะเตรียมชุดขึ้นไปให้บอสแล้วนะครับขอบคุณพี่น้องด้วยการติดตามนะครับเด้อบ๊ายบายเจอกันชั้นบนจ้า